ข่าวดีไทยกับอิสราเอลเจรจาการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานภาคการก่อสร้างที่ประเทศอิสราเอล และก็ข่าวนี้ทำให้เราได้รู้ว่าจะไม่มีการยกเลิกในงานภาคการเกษตรอย่างแน่นอนนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิป ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ วันนี้ผมมีข่าวสั้นๆนะครับ ไม่ยาวมากแต่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินสำหรับแรงงานไทยที่อยากจะไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ผมเอาข่าวมาจากเพจ Royal Thai Embassy Tel Aviv ทุกเรื่องเมืองยิวนะครับ ซึ่งเป็นเพจของสถานเอกอัครราชทูตไทยที่อิสราเอลนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวพรรณภาจันทรารมย์ เอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟ ได้พบหารือกับนายอีวียาฮู รีวิโว สมาชิกรัฐสภาอิสราเอล และประธานคณะกรรมาธิการว่าด้วยแรงงานต่างชาติ โอกาสนี้เอกอัครราชทูตได้เรียกร้องให้ทางอิสราเอลเร่งติดตามตัวประกันชาวไทย และขอให้คุ้มครองความปลอดภัยของแรงงานไทยทุกคนที่ยังอยู่ในอิสราเอล และขอให้นายรีวิโวช่วยผลักดันในการจัดตั้งกองทุน Deposit Fund สำหรับแรงงานต่างชาติในภาคเกษตรกรรม และการเจรจาความตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลอิสราเอลเพื่อจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในภาคการก่อสร้างของอิสราเอลด้วยในการนี้นายรีวิโวได้ยืนยันว่าทางการอิสราเอลจะติดตามและช่วยเหลือตัวประกันชาวไทยเช่นเดียวกับชาวอิสราเอลและยินดีที่จะผลักดันการจัดตั้งกองทุน Deposit Fund อันจะเป็นการปกป้องและคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของแรงงานไทยในภาคงานเกษตร ตลอดจนการผลักดันในการจัดทำบันทึกข้อตกลงกับรัฐบาลไทยเพื่อจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานในภาคการก่อสร้างของอิสราเอลให้บรรลุผลสำเร็จโดยเร็วนะครับ อันนี้คือข่าวที่มาจากเพจ Royal Thai Embassy Tel Aviv ทุกเรื่องเมืองยิวนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแรงงานไทยที่สนใจจะไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ก็ถือว่ามี ทางเลือกมากขึ้นจากการที่เราจะต้องไปทำงานแค่ภาคการเกษตร ตอนนี้เรามีงานภาคการก่อสร้างที่เขากำลังจะมีการเจรจา แล้วก็หากเจรจาสำเร็จก็จะไปต่อเนื่องถึงการทำบันทึกข้อตกลงกันต่อไปนะครับ ก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับ จริงๆแล้วงานก่อสร้างเนี่ย เขาเคยจะมาคุยกับเรานะครับในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่ามันเกิดเหตุสงครามขึ้นมาซะก่อนนะครับตอนนี้ก็เหมือนว่าท่านเอกอัครราชทูตนะครับก็ดึงเรื่องนี้มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งและทางอิสราเอลเขาก็พร้อมนะครับที่จะพูดคุยนะครับแล้วก็จะผลักดันให้มีการ จัดทำบันทึกข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลอิสราเอลนะครับในเรื่องการจัดส่งแรงงานภาคก่อสร้างแต่จำนวนกี่คนก็ว่ากันอีกทีนะอาจจะไม่เยอะเท่าอินเดียแต่ว่าอย่างน้อยก็จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่มีความชัดเจนที่ทางรัฐบาลได้เข้าไปเจรจากับทางรัฐบาลอิสราเอลในเรื่องงานภาคก่อสร้างนะครับและก็แน่นอนนะครับก็จะสยบข่าวลือในงานภาคการเกษตรที่บอกว่าจะยกเลิกแล้ว ที ไอ ซี Thailand จะไม่จัดส่งแล้ว ก็ปิดประตูไปได้เลยนะครับเพราะว่าเขายังไปคุยถึงเรื่องการจัดตั้งกองทุน Deposit Fund เลยนะครับ Deposit Fund ก็จะเป็นกองทุนเกี่ยวกับการสะสมเงินฝากนะครับซึ่งเป็นผลดีสำหรับแรงงานไทยอย่างแน่นอนหากกองทุนตั้งได้สำเร็จนะครับเพราะว่าเมื่อคุณทำงานจนครบสัญญาจ้างแล้วคุณจะบินกลับประเทศไทยคุณก็จะได้เงินจากกองทุนก้อนนี้กองทุนก้อนนี้ก็จะเป็นเงินฝากทั้งเป็นตัวของแรงงานฝากเองแล้วก็นายจ้างฝากแล้วก็น่าจะเป็นรัฐบาลอิสราเอลฝากด้วยนะครับผมเดาว่าประมาณนี้นะเพราะว่ากองทุนเกี่ยวกับเงินฝากมันน่าจะมีประมาณนี้ก็จะทำให้เรามีเงินก้อนนะครับ กลับมาจากอิสราเอลนะครับพอมาประเทศไทยคุณก็จะได้มีเงินประกอบอาชีพอย่างอื่นที่คุณสนใจจะไปทำงานต่อในประเทศไทยต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทางท่านเอกอัครราชทูตได้ทำการเรียกร้องให้ทางการอิสราเอลตั้งกองทุนนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับแต่ว่าเป็นคลิปที่มีความสำคัญและเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนไทยที่สนใจจะไปทำงานที่อิสราเอลนะครับอย่างน้อยตอนนี้น่าจะมีความหวังในเรื่องงานก่อสร้างเพิ่มขึ้นแล้วก็งานภาคเกษตรก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าไม่มีทางที่เขาจะยกเลิกนะครับยังมีการจัดส่งอยู่อย่างแน่นอนเพราะว่ามีการเจรจาในเรื่องการตั้งกองทุนนะครับสายสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอิสราเอลเราก็ยังมีอยู่ดังนั้นใครที่กังวลว่า เขาจะมีการยกเลิกการจัดส่งก็เลิกกังวลได้แล้วนะครับสำหรับคนที่รอบินไปทำงานที่อิสราเอลนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่สิบเจ็ดที่ยังไม่ได้บินไปหรือคนที่ อยู่ที่อิสราเอลนะครับบินกลับมาแล้วแล้วก็อยากจะกลับไปทำงานที่อิสราเอลเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าเมื่อไหร่คุณจะได้บินไปทำงานที่อิสราเอล ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Lungnoi ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปดีๆให้กับทุกคนได้รับฟังกันอีกวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ